สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับอีสานออนทัวร์เช่นเคยค่ะพี่น้องค่ะก็ยินดีนะคะกับทางคุณแพรวพราวแสงทองด้วยค่ะ คุณผู้ชมค่ะได้รับบ้านแล้วนะคะ ก็คืออีกหนึ่งความสำเร็จค่ะบ้านนาริตะ and อาเกียวนะคะ ส่งมอบตัวบ้านพร้อมที่ดิน เหลือแค่งาน built-in เร่งมือเร่งมือนะคะ ช่างขึ้นบ้านใหม่วันที่ สามสิบ พฤษภานี้นะคะ ได้ฤกษ์แล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ยินดีนะคะกับบอสแพลวด้วยละกันค่ะ ที่บ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็คือเพื่อนน้องนาริตะแล้วก็น้องโตเกียวค่ะพี่น้องค่ะ น่ารักจริงๆเลยนะคะ แม่คนนี้นะคะพี่น้อง นี่นะคะพออ่าโพสต์นี้นะคะแม่ๆนะคะ ก็ได้ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ โดยที่บอกว่าอ่ามีคุณแนนหัทยานะคะ บอกว่ายินดีด้วยค่ะบอสนี่นะคะ มีน้องเพลงพิมรดาค่ะ บอกว่ายินดีด้วยนะคะ แม่แพรวนะคะ แล้วก็มีแฟนคลับอีกหลายๆท่านค่ะ แล้วก็เพื่อนๆในวงการนะคะของบอสแพรวค่ะ บอกว่าไม่ผิดหวังที่รักเธอ แพรวพราวแสงทองยินดีกับทุกความสำเร็จด้วยนะคะ แม่แพรวนี่นะคะ ยินดีกับบอสมากๆนะคะ สุดยอดมากค่ะ เก่งจริงๆ ผู้หญิงหัวใจแกร่งนี่นะคะ เก่งมากๆ สวยงามมากๆค่ะ ภูมิใจแทนมากๆเลยค่ะ หาซื้อเองตั้งแต่เป็นหมอลำมาเลิศมากนี่นะคะ คุณผู้ชมค่ะ สวยมากจ้ะแม่ขอบ้านเลขที่หน่อยจ้าวสันวา ยินดีด้วยนะคะ เก่งมากๆบ้านสวยงามมากๆ ขอแสดงความยินดีกับทุกความสำเร็จ ถึงแม่จะไม่ใช่ เอฟ ซี แต่แม่ก็ติดตามตลอด ขอให้สู้ๆต่อไปเพื่อลูกน้องนะจ๊ะ แพรวพราวอย่าสน คนที่ชอบดราม่าค่ะ ยินดีด้วยจ้า เห็นไหมเงินก็สำคัญ เห็นว่าตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้ แต่เราก็ยังไม่ตายไงก็ต้องดิ้นรนต่อไปจ้า มันเป็นคำพูดโบราณนะคะ คำหนึ่งที่มาเปรียบเทียบแต่กิเลสมนุษย์มันมีมากมาย ตราบใดที่ยังไม่ตายมนุษย์ก็ยังไม่รู้จักพอค่ะ สู้ต่อไปจ้ะทุกคนรวมทั้งตัวเราเองนี่นะคะ คอมเมนต์จากแฟนคลับค่ะพี่น้องค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจค่ะให้ทางคุณบอสแพรวนะคะ แล้วก็ยินดีกับบอสแพรวมากๆนะคะสำหรับบ้านหลังใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ วันที่ สามสิบ พฤษภานี้นะคะ ก็ขึ้นบ้านใหม่แล้วนะคะ พี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะปังบ่ไหวอีหลีค่ะสำหรับบอสแพรวนะคะ พาลูกน้องค่ะไปทัวร์สปปลาวค่ะพี่น้องค่ะวันที่สองมิถุนายนนี้นะคะ เจอกันได้เลยเจอกันได้เลยค่ะสำหรับบอสแพรวค่ะกับน้องเพลงพิมรดาค่ะพี่น้องค่ะปังไม่ไหวฉุดไม่อยู่จริงๆค่ะ เจอกันวันที่สองมิถุนายนนะคะ อยู่ที่สปปลาวค่ะพี่น้องค่ะ หนาฮักแห้งนะคะ สู้จริงๆเลยนะคะสำหรับผู้หญิงคนนี้ค่ะพี่น้องค่ะก็ไปร่วมส่งกำลังใจให้เธอได้นะคะ แล้วก็ไม่แผ่วนะคะสำหรับปีนี้ปีหน้านะคะมีงานล่วงหน้าแล้วค่ะพี่น้องค่ะวันที่ สิบเอ็ด เมษายน หกแปด ค่ะอยู่ที่บ้านตาลตำบลนาว่าจังหวัดนครพนมนะคะขอบคุณเจ้าภาพพี่น้องชาวบ้านและคณะกรรมการหมู่บ้านด้วยนะคะแล้วเจอกันนะคะแฮชแท็กแพรวพราวแสงทองค่ะพี่น้องค่ะเซ็นสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สิบเอ็ด เมษายนปีหน้าค่ะพี่น้องค่ะบอกเลยว่าสอดแจ้งแน่นอนนะคะเตรียมพบกับวงแพรวพราวแสงทองได้เลยค่ะปังไม่ไหวจริงๆนะคะคิวงานยาวถึงปีหน้าเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะก็ไม่แผ่วจริงๆค่ะสำหรับบอสแพรวนะคะกับลูกน้องนะคะพี่น้องค่ะก็คือคุณปานั่นเองนะคะได้ออกมาโพสต์รูปภาพสุดเซ็กซี่ค่ะพี่น้องคะกับลูกน้องนะคะบอกเลยว่าแซ่บไม่ไหวจริงๆค่ะสำหรับบอสแพรวนะคะพี่น้องคะแล้วก็สำหรับคุณปาเองเนี่ยก็ไม่เคยแผ่วจริงๆนะคะไม่ว่าจะเรื่องอาการแสดงบนเวทีนะคะเรื่องร้องเรื่องล้ำต่างๆนานานะคะพี่น้องคะสุดยอดจริงๆเลยนะคะแฟนคลับก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะก็จะมีครูคอปเปอร์นะคะของแสงทองฟินแลนด์ค่ะคุณผู้ชมค่ะมีคุณแนนหัตถยานะคะบอกเลยว่าแซ่บพริกหนึ่งร้อยเม็ดครับวสันวา จัดไปค่ะคุณแพรวพราวนะคะหุ่นดีมากค่ะอยากเห็นใส่ชุดหมอลำพื้นบ้านค่ะตอนงานบุญบั้งไฟแม่แพรวใส่สวยมากอยากให้ใส่ขึ้นเวทีบ้างค่ะนี่นะคะเป็นคอมเมนต์จากชาวเน็ตค่ะคุณผู้ชมค่ะสวยเซ็กซี่ขยี้ใจกิน กินกันไม่ลงเลยลุคไหนก็สวยมากแม่นี่นะคะอยากเห็นใส่ชุดหมอลำพื้นบ้านค่ะชุดแบบนี้ไม่อยากดูค่ะเอาแบบบ้านๆเราจ้า เอาแบบ ชุดแบบเอาแบบชุดพื้นบ้านดีกว่าค่ะนี่นะคะสวยสับมากค่ะแพ็คคู่นะคะช่วงนี้แม่แพรวแต่งตัวเซ็กซี่ขึ้นแต่ก็สวยอีกแบบค่ะ แซ่บแพ็คคู่มากจ้านี่นะคะอยากเห็นลุค อยากเห็นลุคที่แพรวพราวแต่งลุคไหนก็สวยนะคะ ชอบนะคะแม่แพรวนะคะแล้วก็น้องปลามากๆจ้าวสันว่า ก็น่ารักไปอีกแบบนะคะสำหรับน้องอ่ะ ก็น่ารักไปอีกแบบนะคะสำหรับบอสแพรวค่ะกับคุณปานะคะคุณผู้ชมค่ะก็ติดตามกันต่อไปนะคะลุคไหนก็สวยทุกลุคเลยค่ะพี่น้องค่ะงามแฮงอีหลีเพราะว่าเป็นคุณแม่ลูกสองแล้วนะคะหุ่นก็ยังแซ่บอยู่เลยค่ะพี่น้องค่ะแต่งลุคไหนชุดไหนนะคะก็สวยไปหมดเลยค่ะสำหรับบอสแพรวนะคะพี่น้องค่ะ ยังไงนะคะก็เป็นกำลังใจค่ะให้ทางบอสแพรวนะคะแล้วก็ก็วงนะคะของคุณแพรวพราวแสงทองด้วยละกันค่ะก็ไปติดตามกันได้นะคะพี่น้องค่ะผู้ใดที่ชื่นชอบอยู่แล้วนะคะพี่น้องกลับไปให้กำลังใจนะคะทางบอสแพรวได้นะคะพี่น้องค่ะ นี่นะคะก็ร่วมส่งกำลังใจให้ทางบอสแพรวได้นะคะคุณผู้ชมค่ะก็ยินดีด้วยมากๆค่ะทางแฟนคลับนะคะยังมีบอกอีกนะคะว่าอยากเห็นผลงานดีๆมีอะไรโชว์ออกมาเลยนะคะน่ารักมากๆค่ะชอบดูผลงานนะคะ เอฟ ซี แพรวพราวค่ะนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะน่ารักจริงๆค่ะสำหรับคุณแพรวพราวนะคะพี่น้องคะเพราะว่าเป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆนะคะดูแลลูกๆในวงแล้วก็เป็นแม่ที่น่ารักมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเธอเนี่ยเจอประเด็นดราม่าเยอะสุดๆเลยนะคะก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ละกันค่ะส่วนวันนี้นะคะทางอีสานออนทัวร์นะคะขออนุญาตลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะมีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจะไม่เดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะคะทางช่องทาง YouTube นะคะอีสานออนทัวร์ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ